ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับแคะแซงแงะแล้วก็อยู่กับนี่ครับผมหน้างานนะครับผมนี่นะครับจะพามาดูวิธีการนะครับ เตรียมแบบนะครับ เตรียมแบบเททับหลังนะครับ ผมก็อันนี้นะครับเอ่อทับหลังก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรั้วนะครับ ก็รั้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับรั้วเสาสำเร็จนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อฉาบนะครับ นี่นะครับผม วิธีการทำอันนี้นะครับก็คือเอาครึ่งเดียวนะครับ เอาครึ่งเดียวนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นเหล็กนะครับ ก็จะทำเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็ทับหลังนะครับ สูงหน่อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ ก็เข้าแบบ อันนี้นะครับ ก่อนเข้าแบบก็คืออันนี้คือ คือเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวตัวตัว C นะครับผมนี่ครับ ตัว C นะครับก็จะเอ่อนำมาครอบลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตัวแบบนะครับ แบบจะเป็นไม้หน้าหกนะครับ อันนี้ไม้หน้าหกนะครับ แบบไม่สูงนะครับ แบบแบบแบบไม่สูงนะครับ ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ มีรูนะครับ มีรูที่เสาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เจาะนะครับ อันนี้เจาะ นะครับ รูเจาะนะครับ อันนี้นะครับ ใช้ใช้ ใช้สว่านเจาะนะครับ ช่างน้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มาดูอันที่เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ เอ่อแถบนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอกนะครับฝนจะตกอีกแล้วนะครับ ตกทุกวันเลย นะครับ นี่นะครับเอ่ออันนี้นะครับก็จะเห็นว่า เอ่อเขาไม่ได้เอ่อ ตีรัดแบบนะครับข้างหน้านะครับ จะใช้เหล็กนะครับ เหล็กลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เหล็กสามหุนนะครับ ก็เอามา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 คีบไว้เลยนะครับนี่ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เหล็กสามหุนนะครับ ก็เอามาเอามาหนีบไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องเอ่อเขาเรียกอะไร ไม่ต้องตีรัดปากแบบแบบนี้นะครับ อย่างสมัยก่อนต้องตีรัดปากแบบนะครับนี่ครับก็เข้าแบบลักษณะนี้นะครับทำไมนะครับเอ่อแบบด้านนี้ถึงเอ่อ อยู่ริมเสานะครับ แบบด้านนี้ทำไมถึงเข้ามาในเสานะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อเทเพื่อที่ จะทำทำทำยื่นออกไปข้างนอกนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหล็กตัว สี่ ขนาดนี้เองนะครับนี่นะครับ ส่วน ด้านนอกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเอ่อเป็นตัวค้ำใต้แบบนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไม้นะครับสองตัวเองนะครับ ใช้ไม่เยอะนะครับ ก็ค้ำเอาไว้นะครับ ไม่ให้ไม้ร่วงนะครับ ไม่ให้ไม้หน้าแปดนี่ร่วงนะครับ แค่นี้เองนะครับ ตัวโน้นก็ค้ำนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ จะแผงจะไม่สะเทือนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตีไม่ได้ตอกอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ตีไม่ได้ตอกอะไรเลยนะครับ แค่ยึดแค่ยึดไม้ไว้เฉยๆนะครับ ผม แบบแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้เอ่อไม่ไม่ไม่ต้องเอ่อไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากมายนะครับ นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ก็นี่นะครับ วิธีทำแบบ หรือว่าเตรียมทำเอ่อเททับหลังง่าย ๆนะครับ ผมก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็เอามาฝากก็แล้วกัน ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ